แล้วก็อาจารย์ออสนะครับนี่ฮะ เมื่อคืนไปกับอาจารย์เตี้ยครับสองคนไม่รู้ไปไหนกันนะแล้วครอสมาหน้ากรอบเขตโทษตรงนี้มงอีกทีหนึ่งเอเชียแล้วมงเสยกลับมาแล้วโอ้โห เอาจนได้ครับ1-0ครับโอ้โหทางด้านของPSU SURATTHANI CITY ครับขึ้นนำไปแล้วฮะ จากลูกฟรีคิกเมื่อสักครู่นี้ครับ นะครับมาแล้วฮะ ทางด้านของPSU SURATTHANI CITY บอลขึ้นมาแล้วอ้าว โอ้ทำ มาที่ด้านของPSUอีกครั้งหนึ่งครับยังบุกอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะ โอ้แล้วใส่ขวาลูกนี้โอ้ โหเอาจนได้ครับ ยิงแล้วฮะทีนี้ครับ เปิดเข้ามากลางแล้ว ยังมีเวลาเลือกยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ โอ้ประตูที่2มาอีกประตูที่4มาแล้วครับ ทางด้านของPSUขึ้นนำมาแล้ว เอ้า แล้ว ไปอีกรอบครับ แล้วก็6-0นะ